สวัสดีครับ พบกับผมครูหน่องออนไลน์ ในรายการได้หนังสือ podcast ที่จะพาคุณไปได้หนังสือ เรื่องราวรอบตัวในแบบที่เข้าใจง่าย ฟังเพลิน วันนี้คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเงินเท่านี้ซื้อได้เยอะกว่านี้จัง นั่นแหละครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อกันอยู่ คุณรู้ไหมครับว่าเงินเฟ้อคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อกระเป๋าเงินของเรายังไง เงินเฟ้อเนี่ยอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือภาวะที่ข้าวของเครื่องใช้มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินจำนวนเท่าเดิมที่เรามีอยู่ ซื้อของได้น้อยลง ลองนึกภาพดูนะครับ สมัยคุณพ่อคุณแม่เรายังเด็กๆ ขนมชิ้นละ1 บาทมีเยอะแยะเต็มไปหมด แต่เดี๋ยวนี้ 1 บาทอาจจะซื้ออะไรไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือพลังของเงินเฟ้อที่ทำให้เงินของเราด้อยค่าลงนั่นเอง แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ล่ะครับ สาเหตุหลักๆ ก็มี 2 อย่างง่ายๆครับ 1. ความต้องการซื้อมากกว่าสินค้า เหมือนเวลาที่ทุกคนอยากได้บัตรคอนเสิร์ตศิลปินดังๆ บัตรเลยแพงขึ้นไงครับ ของที่คนอยากได้เยอะๆ แต่มีจำกัด ราคาก็ขึ้นได้ง่าย ๆ เลย 2. ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ถ้าน้ำมันแพงขึ้น ค่าแรงคนงานสูงขึ้น วัตถุดิบแพงขึ้น ต้นทุนพวกนี้ก็จะไปบวกในราคาสินค้าที่เราซื้อครับ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่ต้องจ่ายค่าเส้น ค่าหมูแพงขึ้น เราก็ต้องจ่ายแพงขึ้นตามนั่นแหละครับ คุณเคยไหมครับ ที่ตอนเด็กๆ กินก๋วยเตี๋ยวชามละ 20 บาท ตอนนี้ชามละ 50-60 บาทไปแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆ แล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า การมีเงินเฟ้อในระดับอ่อนๆ ประมาณ 1-3%ต่อปีเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติและดีต่อเศรษฐกิจด้วยซ้ำ เพราะมันกระตุ้นให้คนกล้าใช้จ่าย กล้าลงทุน แต่ถ้าเงินเฟ้อสูงปรี๊ด อันนี้แย่เลยครับ เพราะจะทำให้ค่าครองชีพเราพุ่งพรวด แย่งเงินในกระเป๋าเราไปอย่างรวดเร็ว รู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องรู้จักบริหารจัดการเงินของเราให้ดีนะครับ ไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียว ลองศึกษาเรื่องการลงทุนเล็กๆ น้อย เพื่อให้เงินของเรางอกเงยเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ เหมือนเราปลูกต้นไม้ให้โตแซงวัชพืชไงครับ หวังว่าคุณจะได้หนังสือเรื่องเงินเฟ้อไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ สาระความรู้แบบย่อยง่าย และอยากได้หนังสืออีกเยอะๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกับผม ครูหน่องออนไลน์ได้ที่ช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ